คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะเมื่อสักครู่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเพจ Facebook สมบัติปูสมศักดิ์ปูอบสาขา สอง บี ที เอส กรุงธนบุรีมีรายงานว่าเจ้าของร้านติดโควิด สิบเก้า หลังจากเข้ารับการตรวจเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ เพจ Facebook สมศักดิ์ปูอบสาขา สอง บี ที เอส กรุงธนบุรีเผยแพร่ข้อความพร้อมใบผลตรวจ ระบุว่าผลตรวจออกมาเมื่อช่วงเย็นของวันนี้เจ้าของร้านสาขานี้ซึ่งเป็นผู้หญิงติดโควิด สิบเก้า หลังจากเข้าตรวจเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากทราบจากการรายงานข่าวที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม แอดมินเพจระบุว่าเจ้าของร้านไม่มีอาการใดๆเพียงแต่เห็นข่าวแล้วไม่สบายใจจึงไปตรวจและตัวเองไม่ได้ไปที่ตลาดมหาชัยด้วยตัวเองตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาจุดที่ไปไม่ใช่ตลาดกลางกุ้งแต่เป็นแพกุ้งขนาดเล็กใกล้หอนาฬิกา แอดมินยืนยันว่าตั้งใจโพสต์ข้อความนี้เพื่อต้องการแจ้งให้ลูกค้าทราบและขอประกาศให้ลูกค้าที่เคยเข้าไปรับประทานอาหารร้านสมศักดิ์ปูอบสาขา สอง บี ที เอส กรุงธนบุรีตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ทราบข้อมูลและร้านจะปิดบริการอย่างน้อย สิบสี่ วันเพื่อที่เจ้าของร้านจะเข้ารับการกักตัวและดูแลรักษาตัวต่อไปนอกจากนั้นทางร้านยังได้แจ้งสถานที่ต่างๆที่เจ้าของร้านซึ่งติดเชื้อเดินทางไปให้ทราบอย่างละเอียดผ่านทางเพจ Facebook ด้วยค่ะ